การจัดทำป้ายชื่อพันไม้มีทั้งหมดหกข้อครับที่จะแสดง องค์ประกอบที่หนึ่ง การทำป้ายชื่อพันไม้ ลำดับที่หนึ่งครับในการประเมินคือการกำหนดพื้นที่และสำรวจพันไม้ยี่สิบคะแนน ยี่สิบคะแนนนี้ท่านต้องแสดงวงเล็บหนึ่งครับห้าคะแนนกำหนดขอบเขตพื้นที่ การกำหนดขอบเขตพื้นที่อันนี้เป็นเรื่องใหม่ของศึกษาสงเคราะห์ธวัชบุรีกับม่วงมิตรนะครับ ท่านได้วิเคราะห์ความสอดคล้องของหลักสูตรแกนกลางห้าหนึ่งกับงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนท่านวิเคราะห์ว่ามันตรงกับองค์กลุ่มสาระใด หนึ่งต้องแสดงการวิเคราะห์ก่อน สองแสดงใบงานใบความรู้อธิบายการสอนลำดับนี้ท่านสอนยังไง โหแล้วใช่ไหม ถ้าผ่านปีที่แล้วมันก็ไม่ยากขนาดนี้ถ้าท่านไม่ผ่านปีนี้มันจะยากขึ้นอีกนะผมจะบอกไว้ให้ ลำดับนี้ท่านสอนอย่างไร ถ้าสอนอย่างนี้ท่านมีผลงานชิ้นงานของเด็กอย่างไรพร้อมถ่ายภาพประกอบ แล้วหลังการสอนนั้น ประเมินหลังสอนนั้นวัตถุประสงค์มันตรงกับเรื่องนี้ไหมแล้วสรุปจำนวน การกำหนดพื้นที่เป็นยังไงมาดู ก่อนที่จะมาถึงการกำหนดพื้นที่อย่างนี้ท่านมีวิเคราะห์หลักสูตรไว้อย่างไร แล้วในหลักสูตรนั้นท่านมาเขียนแผนการสอนตรงกับกลุ่มสาระไหน แผนการสอนนี้ใบงานเป็นอย่างไร ชิ้นงานเด็กเกิดขึ้นอย่างไร สรุปว่าได้ทำชิ้นงานนั้นกี่ชิ้น กี่ชิ้นงาน มันก็จะไปสรุปผลต่อตรงข้อที่ หนึ่งจุดห้า ได้ว่างานชิ้นนี้เนี่ยทำขึ้นมาแล้วได้ตามปริมาณงานไหมคิดเป็นคุณภาพกี่เปอร์เซ็นต์คิดเป็นปริมาณกี่เปอร์เซ็นต์มันก็จะสะท้อนไปถึงข้อที่ หนึ่งจุดห้า ได้ นี่ครับ การกำหนดพื้นที่ ซึ่ง ในการกำหนดพื้นที่นั้นถ้ามาดูคู่มือไฟล์ที่ผมให้คุณครูมันจะมีคู่มือด้วยนะครับ ให้คุณครูดูคู่มือตรงนี้ประกอบ ให้ไปดูองค์ประกอบที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นวัตถุประสงค์ของแผนการจัดการเรียนรู้ที่คุณครูจะเขียนในองค์ประกอบที่หนึ่งลำดับที่หนึ่ง ลำดับที่หนึ่งการ กำหนดพื้นที่ นี่ครับการกำหนดพื้นที่ศึกษาวัตถุประสงค์มีสามข้อครับ เพราะฉะนั้นคุณครูเอาวัตถุประสงค์ตรงนี้ไปใส่ในแผนการสอนคุณครูได้เลย แล้วเวลาสอนแล้วมันได้ตามมันได้ตามวัตถุประสงค์นี้ไหม ไอ้ได้ตามวัตถุประสงค์นี้ไหมมาตอบโจทย์ข้อนี้ครับนี่ครับที่บอกว่า แสดงประเมินหลังการสอนสอดคล้องกับวัตถุประสงค์หรือไม่ เราก็จะดูวัตถุประสงค์ของอันนี้ก็คือตรงนี้ครับ หนึ่งนักเรียนต้องรู้อะไร เพราะฉะนั้นในแต่ละลำดับเราจะมีวัตถุประสงค์ให้หมด เริ่มกุมขมับแล้วใช่ไหม อันนี้คือแต่ละลำดับ พอสำรวจพันไม้ก็เหมือนกันครับ สำรวจพันไม้ก็คือว่าเราสอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลาง อย่างไร มีใบงานมีแผนการสอนอธิบายแผนการสอนในแต่ในลำดับนี้อย่างไร ชิ้นงานภาพถ่าย แล้วก็สรุปจำนวนครับ ประเมินหลังสอนด้วยแล้วก็สรุปจำนวน เพราะฉะนั้น ม่วงมิตรกับศึกษาสงเคราะห์ธวัชบุรียังไม่ได้รับไฟล์นี้นะครับ เพราะว่ามันมันเพิ่งคลอดเมื่อเดือน มกราคมประมาณวันที่สิบห้า ยี่สิบธันวาคมมกราคมที่ผ่านมา เอาไฟล์นี้ไปดูแล้วก็ทำสไลด์ขึ้นมาใหม่ ถ้าไม่ประเมินท่านก็ต้อง เพิ่มเข้าไปเอง แต่ในระดับป้ายมันก็จะดูอีกอย่างหนึ่งอีก มันก็จะดูคล้ายๆกับว่าไม่อาจจะไม่ละเอียดเท่าเกียรติบัตรขั้นที่หนึ่งนะครับ ขอให้รู้เรื่องบ้าง ไม่ใช่ว่างานเกิดขึ้นลอยๆ แล้วต้องมีที่มาของงาน อันนี้ก็สรุปจำนวนว่าสำรวจพันไม้ได้กี่ชนิดกี่ต้นในแต่ละปี การจำแนกลักษณะวิสัยพืช จำแนกอย่างนี้ครับลักษณะวิสัยพืช คุณครูต้องแสดงใบงานการจำแนกลักษณะวิสัยพืชว่าเรามีพืชอะไรบ้าง พื้นที่ไหนและพืชนี้มันเป็นไม้ต้นไม้พุ่ม เพราะฉะนั้นแผนใบงานนี้มันอยู่แผนการสอนของคุณครูท่านไหน แล้วคุณครูท่านนั้นอยู่กลุ่มสาระการเรียนรู้อะไร แล้วสรุปแล้วผลการเรียนรู้เราจำแนกลักษณะวิสัยได้กี่ชนิดกี่ต้น ก็โชว์ภาพลักษณะวิสัยสักหน่อยว่าถ้าเป็นไม้ต้นเป็นอย่างไรไม้พุ่มเป็นอย่างไร ก็จะมาตอบโจทย์ใน การจำแนกห้าคะแนน การติดป้ายรหัสก็เหมือนกันครับโชว์ความสอดคล้องโชว์แผนการสอนท่านสอนอย่างไร ติดป้ายรหัสเป็นอย่างนี้ ก่อนที่จะได้ป้ายรหัสท่านต้องแสดงวิธีการสอนของท่าน แล้วการสอนอย่างนี้มันสอดคล้องกับกลุ่มสาระแกนกลางใด มีแผนการสอนอย่างไรถึงมามีวิธีการสอนอย่างนี้ มาทำป้ายอย่างนี้ อันนี้อาจารย์เปรมจิตนี่หนีไม่พ้นมันทำป้ายรหัส เพราะว่าอาจารย์เปรมจิตอยู่การงานอาชีพและเทคโนโลยี โดยเฉพาะมันมีในสาระที่สอง ของการงานอาชีพ อันนี้ก็วิเคราะห์ความสอดคล้องได้ ก็พาลูกศิษย์ไปติดเอาภาพการไปติด ก็จะตอบโจทย์ในการทำป้ายรหัสนี้ ต่อไปขึ้น หนึ่งจุดสอง ครับการทำผัง การทำผังนั้นเราจะทำกี่วิธีก็เหมือนเดิมครับแสดงแผนการสอนแสดงใบงาน ผังพันไม้เป็นอย่างนี้ครับ แล้วก็จะมีผังแสดงพิกัด มีใบงานการหาพิกัดทรงพุ่มแล้วก็โชว์ตัวผัง มีทั้งผังพิกัดมีทั้งผังแสดงตำแหน่ง นี่คือชิ้นงานที่เกิดขึ้นกับนักเรียนแต่ก่อนหน้านี้คุณครูมีใบงานอย่างไรคุณครูสอนอย่างไรแล้วก็คุณครูมีแผนการสอนวิเคราะห์หลักสูตรแกนกลางอย่างไร เอายังไงนี่จะประเมินปีไหน สุวรรณภูมิกับจตุห้าองค์ประกอบยังไม่เคยผ่าน ยังไม่เคยฟังบรรยายเลย แต่ก็ลองลองดูเนาะถ้าอยากประเมิน อาจารย์คิดยากไหมนี่ผมถามจริงๆยากเพราะว่าเรายังไม่มีแผนการสอนครับ ยากเรายังไม่มีใบงานครับ ยากชิ้นงานยังไม่เกิดขึ้นเลยเราจะประเมินแล้วครับเรายังไม่ได้สรุปเลยว่าชิ้นงานนั้นมันมีเท่าไหร่ ภาพถ่ายนักเรียนเราก็ไม่ได้เก็บเลยครับใช่หรือไม่ จะประเมินไหมล่ะ ท่านผอ.พนาใจสายหัวแล้วนะเอายังไง ถ้าไม่ประเมินผมก็จะยุติการบรรยายแล้ววันนี้ตอนนี้
เอาไปเว้ย
มันจะเป็นอย่างนี้ครับคุณครูครับ แล้วลำดับที่หกศึกษากเจ็ดขีดศูนย์สามมาดูอีก การศึกษากเจ็ดขีดศูนย์สาม ยี่สิบคะแนนอันนี้เยอะนะครับเราต้องสรุปก่อนว่าศึกษากเจ็ดขีดศูนย์สามเราทำได้กี่ชนิดกี่เล่ม จตุและสุวรรณภูมิเด็กศึกษากเจ็ดขีดศูนย์สามหรือยัง ศึกษาแล้วเนาะ ศึกษาไปบ้างแล้ว สรุปก่อนว่ากี่ชนิดกี่เล่ม แล้วค่อยมาวิเคราะห์ว่าในเล่มนี้มันมันมีเนื้อหาที่มันตรงกับหลักสูตรแกนกลางห้าหนึ่งอย่างไร แล้วเอกสารเล่มนี้เราสอนเด็กอย่างไรมีแผนการสอนอย่างไร ชิ้นงานเกิดขึ้นเท่าไหร่มีภาพถ่ายประกอบ ตรงตามวัตถุประสงค์ที่สอนหรือไม่วัตถุประสงค์ดูที่ไหนก็มาดูตามคู่มือ นี่คือวัตถุประสงค์ของการศึกษากเจ็ดขีดศูนย์สาม แล้วก็มาสรุปจำนวน อันนี้คือ กเจ็ดขีดศูนย์สาม ถ่ายภาพพันไม้ ถ่ายภาพกับวาดภาพเราถ่ายได้กี่ภาพกี่ชนิดถ่ายได้กี่ภาพกี่ชนิดเหมือนเดิมครับแสดงความสอดคล้อง แสดงใบงาน ไอ้ตรงวิเคราะห์วิเคราะห์ความสอดคล้องนั้นคุณครูยัง วิเคราะห์ได้ไหม พอได้ไหมครับ อาจารย์เปรมจิตถ้าเป็นการวาดภาพทางพฤกษศาสตร์อาจารย์เปรมจิตจะให้กลุ่มสาระไหนมามาบูรณาการ
กลุ่มศิลปะศึกษา
สาระที่เท่าไหร่ของศิลปะที่มันตรง
สาระ
มีสามสาระ มันจะมีทัศนศิลป์ดนตรีนาฏศิลป์อาจารย์เอาอันไหน
ทัศนศิลป์
ไม่เอานาฏศิลป์เนาะก็ไม่น่าจะนาฏศิลป์มาวาดภาพ ถ้าถ่ายภาพอาจารย์เปรมจิตจะให้ใครมาบูรณาการการถ่ายภาพพันไม้
เทคโนโลยี
ทำไมถึงมีเทคโนโลยี
เพราะว่าเขาเขา
มันมีสาระที่สามใช่ไหม สาระที่สามเรื่องการทำสื่อต่างๆการใช้คอมพิวเตอร์ใช้เทคโนโลยีอันนี้ก็คือให้วิเคราะห์อย่างนี้ก่อนแล้วก็บอกว่าสอนอย่างไร ใบงานเป็นอย่างไร แล้วก็อ่านรายละเอียดตอบตามนี้ ในวงเล็บสามการนำข้อมูลมาเปรียบเทียบชื่อวิทยาศาสตร์ก็คือว่าการเปรียบเทียบหาชื่อวิทยาศาสตร์เราสอนอย่างไร ก็เหมือนเดิมครับโชว์แผนการทำตัวอย่างอันนี้จะมีพันไม้แห้งพันไม้ดองพันไม้เฉพาะส่วน ในแต่ละปีเราทำได้เท่าไหร่สรุปทำได้เท่าไหร่ การทำตัวอย่างที่อาจารย์เหรียญเราไปส่งผมใครสอน ต้องมีแผนการสอนอีกนะครับไม่ใช่ว่าคุณครูสอนคุณครูทำถ่ายภาพก็คุณครูถ่ายมา ทั้งสุวรรณทั้งจตุก็คุณครูนั่นแหละถ่าย ตัวอย่างก็คุณครูนั่นแหละทำแต่แท้จริงมันต้องลงสู่เด็กเด็กจะเป็นคนทำ มันถึงจะสกัดออกมาเป็นปริมาณกับคุณภาพได้ ถ้าเป็นการทำตัวอย่างพันไม้แห้งอาจารย์เปรมจิตจะไปทำไหมเนี่ย ถ้าทำตัวอย่างพันไม้ดองอาจารย์เปรมจิตจะเอาอะไรไปดอง
ให้หมวดวิทย์หน่อยเนาะ
ไม่ใช่อาจารย์เพราะถ้าอาจารย์เปรมจิตก็จะเอาน้ำเกลือนั่นแหละไปดอง ดองมะยมมะม่วงมะขามดองเสร็จก็เอาไปกิน ถ้าการงาน เพราะฉะนั้นอันนี้เราก็ต้องชี้ประเด็นให้ได้ว่าใครบูรณาการ สรุปนะครับเราจะมีการถ่ายภาพพันไม้แห้งกี่ภาพกี่ชนิดดองกี่ภาพกี่ชนิดเฉพาะส่วนกี่ภาพกี่ชนิดก็แสดงภาพถ่าย แต่ละอันแต่ละอัน ถ้าไม่มีขั้นตอนที่เด็กภาพที่เด็กกำลังทำยากในการสื่อตรงนี้ครับ หรือไม่ก็ให้อาจารย์เปรมจิตไปแต่งเป็นชุดนักเรียนตัวเล็กๆใส่อาจารย์เปรมจิตใส่ชุดนักเรียนแล้วก็ไปนั่งเย็บตัวอย่างแต่จะถ่ายด้านหน้าให้ถ่ายด้านหลังนะครับ ถ้าถ่ายด้านหน้ามันจะไม่ดูมันไม่คือ ตัวอย่างพันไม้เมื่อเราถ่ายภาพเสร็จเราจัดเก็บและสืบค้นอย่างไร การทำฐานข้อมูลอาจารย์เตรียมผิดก็จะบูรณาการ นะครับ การทำทะเบียนพันไม้ ทำทะเบียนพันไม้ใครสอน หน้าตาทะเบียนเป็นอย่างนี้ครับ อันนี้พวกการถ่ายภาพ เราถ่ายภาพหนึ่งชนิดให้ครบส่วน พอถ่ายเสร็จแล้วก็จัดเป็นโฟลเดอร์โฟลเดอร์อย่างเงี้ยนะครับตามจริงต้องเป็นนักเรียนทำการวาดภาพใครสอนสอนอย่างไรชิ้นงานเป็นอย่างไรมันก็จะสกัดออกมาเป็นปริมาณแล้วก็คุณภาพ อันนี้เป็นการวาดภาพ การทำตัวอย่างพันไม้ถ้าทำแห้งใครสอนใครทำสอนอย่างไร ท่านต้องอธิบายขั้นสอนของท่านแล้วก็มีภาพประกอบแต่ละฉากแต่ละฉาก นะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพนักเรียนทำ ไม่ใช่ว่าผมให้สไลด์นี้ไปแล้วตัดเอาสไลด์ของผมนี่ไปขึ้นนำเสนอวันประเมินนะครับ บางโรงเรียนตัวหนังสืออย่างผมเขียนไว้ยังไงก็อย่างนั้นอยู่ก็มี โดยเฉพาะด้านที่หนึ่งนะครับ ขึ้นมาปุ๊บผมรู้เลยว่าโอ้สไลด์ของผมผมแทบจะไม่อยากดูวันนั้น อันนี้ชิ้นตัวอย่างก็เป็นชิ้นตัวอย่างของโรงเรียนเราที่แสดง นะครับ ดองก็ต้องอธิบายก่อนที่จะมาดองเรามีการคัดเลือกยังไงมาผ่าอย่างไรผ่าเสร็จใช้อะไรในการดอง แอลกอฮอล์อย่างไร ผสมยังไง ใส่ขวดยังไงถึงมาเป็นอย่างนี้ก็อธิบายขั้นสอนนะครับ เก็บเฉพาะส่วนเก็บอย่างไรเน้นอย่างไรอธิบาย ประเมินไหม เปรียบเทียบก็ให้เอาหน้าที่แปด เอาข้อมูลในหน้าที่แปดมาเทียบกับเอกสารหนังสือเสร็จแล้วก็มาเขียนในหน้าที่เก้าของก เจ็ดขีดศูนย์ศูนย์สาม นะครับก็โชว์หนังสือการเปรียบเทียบ จนกระทั่งมาทำทะเบียนอันนี้คือหน้าตาทะเบียนโรงเรียนเราแล้วก็อธิบายว่าแต่ละคอลัมน์ได้มาจากไหน และทะเบียนพันไม้ใครสอน สอนอย่างไร สอดคล้องกับสาระแกนกลางอย่างไรอธิบาย แล้วก็มาอธิบายเพิ่มเติมว่าแต่ละคอลัมน์นี้เอามาจากก เจ็ดขีดศูนย์สามหน้าไหนหน้าไหนหน้าไหน เพราะฉะนั้นคนที่นำเสนอองค์ประกอบที่หนึ่งท่านต้องรู้นะครับว่าท่าน ต้องเป็นผู้รอบรู้ในองค์หนึ่งนะก็ต้องไปดูชื่อที่ผู้ผู้ที่มีชื่อในคำสั่ง เพราะฉะนั้นคณะกรรมการองค์ประกอบที่หนึ่งผมถึงบอกว่าให้แบ่งเป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นเรื่องใช่ไหม ถ้าทำคนเดียวคุณครูเป็นยังไง ไม่ต้องตายหรอก ถ้าตายแล้วใครจะเข้าเฝ้าองค์สมเด็จพระเทพรัตน์ ใช่ไหมอาจารย์ ก็ต้องอธิบาย การทำร่างป้ายชื่อพันไม้เนี่ยครับเราจะให้เด็กร่างเนี่ยใครร่าง ก่อนที่อาจารย์เนี่ยจะนำข้อมูลร่างไปส่งให้ผมตรวจเนี่ยใครเป็นคนร่าง ใครเป็นคนสอน อันนี้คือหน้าตาของร่าง ก็จะเป็นอย่างนี้ครับมันก็จะเป็นไปตามแบบประเมิน มันก็จะมีบอกทั้งหมด ตอบโจทย์อย่างไรอย่างไรอย่างไร ติดป้ายจนกระทั่งมาติดป้ายชื่อพันไม้สมบูรณ์ พอติดป้ายชื่อพันไม้สมบูรณ์เราก็โชว์ภาพ ใครสอน พอสอนเสร็จป้ายออกมาเป็นอย่างไร แล้วก็ไปโชว์ป้ายที่เราแขวนๆนะแล้วก็ภาพที่คุณครูกำลังพาเด็กไปยืนภาพที่เด็กกับนักเรียนกำลังไปแขวนพระลานชัยใครไปแขวน ที่ห้อยๆตามทางใครไปแขวน
นักเรียนมห้า
ได้ถ่ายภาพไว้ไหม ไม่ได้ถ่ายภาพเราจะมีคะแนนได้อย่างไร
ไปถ่าย
ก็ไม่รู้ว่าใครไปติดใช่ไหมครับบอกว่านักเรียนติดเราก็ต้องดูคุณครูท่านไหนพานักเรียนไปติดผมไปหยิบต้นลำดวนแต่เขียนว่าเป็นชมโค สมมุติเฉยๆนะไม่ใช่อันนี้นะผมสมมุติ แสดงว่านักเรียนติดแล้วครูไม่ไม่ดูใช่ไหมก็เป็นอย่างนั้น เพราะ